ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมกายไพลินครับ อีกเช่นเคยครับพบกันเป็นประจำทุกวันทางช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เส้นทางรวยเป็นของคุณ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่มีใครไม่อยากรวย ไม่มีใครไม่อยากประสบความสำเร็จ ตื่นขึ้นมา ก็อยากสำเร็จแล้ว ยกเว้นเด็กๆไม่ค่อยรู้เรื่อง คือคนเราไม่โตขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะคนมีครอบครัว มีลูกมีสามีภรรยาก็อยากจะให้ครอบครัวมีความสุขมีความอบอุ่น คนจะสร้างครอบครัวให้มันมีความสุขความอบอุ่นได้ ปัจจัยหลักเลย ต่อให้รักกันแค่ไหนก็ตามนะ หวานแค่ไหนก็ตาม ถ้าขาดปัจจัยนี้ปัจจัยเดียว หลังสามปีให้เขาเรียกว่า ถัดจากนั้น เขาเรียกว่าหลังมาอยู่ด้วยกัน สักสองถึงสามปี ถ้าปัจจัยนี้ขาดเมื่อไหร่นะ มีปัญหาแน่ ชีวิตจะไม่มีความสุขเลย บางคนบอกว่ามันคืออะไร เงิน บางคนบอกว่าเอ้ยเงินไม่สำคัญนะ พูดเอาหน้า จริงๆผมเห็นหลายคนนะชอบพูดเอาหน้าบอกเอ้ยเงินซื้อไม่ได้เงินน่ะซื้อได้ ซื้อความสุขได้ ไอ้ที่พูดบอกว่าซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ได้นะไม่จริงนะ ที่แข่งเขาเรียกว่าแกล่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันทุกวันนี้ เพื่อผลประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอะ เนียนๆอะ ผลประโยชน์มีสองอย่างนะโฉงชางกันแบบเนียนๆหนีไม่พ้นหรอกก็คือต้องมีรายได้ เพราะว่าหลายคนนะผมเห็นนะตอนแรกๆนะ รักกันหวานปานจะกลืนพอมีครอบครัวมีลูกคนสองคนเข้ามาเวลาผ่านไปสามปีสี่ปี เงินขาดมือก็เรียกว่าครอบครัวตกอับตกต่ำ ทะเลาะเบาะแว้งกันเกือบทุกวันเพราะค่าใช้จ่ายมันมีเยอะเนี่ย ทะเลาะกันเกือบทุกวันบางคนน่ะ บางที วันเว้นวัน บางทีเรื่องไม่ใช่เรื่องทะเลาะมันหงุดหงิดไงเพราะจะไปจ่ายนู่นก็ไม่มีเดี๋ยวค่าไฟมาอีกแล้วค่าน้ำมาอีกแล้วค่าเทอมลูกมาอีกแล้วค่าเช่าบ้านมาอีกแล้วสารพัดค่า ค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว ค่าบัตรเครดิตอีกลองคิดดูเลยสิบเรื่องอ่ะปัญหาสิบเรื่องเกี่ยวเรื่องเงินทั้งนั้นนะอีนุงตุงนางมาชุลมุน ไม่ได้ไม่เครียดทนไหวอ่ะ ทนไม่ไหว ปัญหาก็สะสมเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เป็นส่วนหนึ่งนะ บางทีผู้ชายเนี่ยเราต้องยอมรับ ผมก็ไม่ได้อยากไปโทษผู้หญิงหรอก แต่เพียงแต่ว่ากำลังจะชี้เห็น เพราะเราปัญหาในครอบครัวอีนุงตุงนางมากๆผู้ชายบางทีก็หาทางออกทางอื่น บางคนก็หาทางออกไป ดื่มเหล้า สวนเสเฮฮากับเพื่อนฝูง เพื่อ ลดความเครียด แต่ก็ได้แค่ชั่วคราวแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีก็ หลงระเริงไปเรื่อยเปื่อย เข้าเล่นการพนันมั่งติดผู้หญิงมั่งติดอีหนูมั่งติดเดี๋ยวนี้ไม่ไม่รู้มีนักร้องหรือเปล่าตามผมไม่เคยเข้าไปโอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วมั้งตามคาเฟ่คาเฟ่ไม่รู้มีหรือเปล่านะตอนนี้นะ แต่อาจจะมีแหละตามต่างจังหวัดอ่ะกรุงเทพไม่ไม่น่าจะมีหรอก ตามคาเฟ่นะผมก็ไม่มั่นใจคือ ถ้าใครมีข้อมูลบอกหน่อยแล้วกันสมัยก่อนก็ไปอยู่กันเรื่อยๆหลังๆมาเป็นสิบกว่าปีแล้วผมไม่เคยไปเลยใช่ไหมนี่ก็จะไปหาทางออกทางนู้นก็ได้ในที่สุดคือบ้านแตกสลายขาดเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหา เนี่ยไหมเราต้องรู้ที่มาของปัญหา ถึงจะรู้ว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จ มันจะเดินไปทางไหน ฉะนั้นเราไม่อย่าปฏิเสธ เรื่องรายได้มันมีความจำเป็นที่สุดที่จะประคองให้ชีวิตครอบครัว อยู่ยั่งยืนยง หลักๆเลยนะถ้าไม่มีปัจจัยตรงนี้ต่อให้รักอย่างที่บอกรักกันแค่ไหนก็ตามนะบางทีก็อยู่กันได้ไม่ยั่งยืนหรอก สมมติว่ามีคนสามีภรรยาอีกคนโอ้โหผานหน้าดู ผานเรื่องเงินจนหมดตัวอย่างนี้บางทีมันก็ทนไม่ได้แรกๆอาจจะทนได้ นี่เห็นไหมก็เราพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่าการดำเนินชีวิตนี่สำคัญที่สุด ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร ทุกคนก็เคยผ่านมาไม่มากก็น้อยแหละไอ้เรื่องแบบนี้นะ แต่หลายๆคนสามารถปรับตัวได้ คนที่ปรับตัวได้ถือว่าเป็นสิ่งวิเศษสุดๆจริงๆไม่มีใครอยากเลวทั้งหมดหรอกแต่บางครั้งมัน เขาเรียกว่าอะไรเผลอพลาดไป แต่สามารถดึงใจตัวเองกลับมาได้เนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง แต่หลายคนนะผมเห็นนี่ ชอบซ้ำเติมเรื่องเก่าๆพูดแต่เรื่องเก่าๆทั้งที่เขาเลิกไปตั้งนานแล้ว แต่ไม่จบสิ้นอ่ะ พูดแต่เรื่องเดิม เวลามีปัญหาเอาแล้วโยงในเรื่องเก่าเนี่ย ทำให้ เขาเรียกยาสมานแผลทางใจมันไม่มี พอไม่มีปุ๊บมันก็ไม่มีสมาธิที่จะขับเคลื่อน การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพพอกลับไปอยู่ในครอบครัวโอ้โหแบบ ไม่รู้เรื่องอะไร ระหองระแหงใช่ไหม เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู เมื่อเราเข้าทำความเข้าใจกับการดำเนินชีวิต แบบครอบครัวที่มันเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรค เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้ เราต้องมีวิธีการสิ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างไรพักครู่เดียวครับ
นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่บริษัท New เค ซี Life Network จำกัด นำโดยนายฉัตรนันท์ ภูธนวณิช ประธานกรรมการ ได้รับความไว้วางใจจากบริษัท ยูฟู้ด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
สาเหตุที่บริษัท ยูฟู้ด อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้นำเอนไซม์ยูฟู้ดมาเซ็นสัญญากับ New เค ซี Life เพราะเห็นว่าท่านประธานแล้วก็คณะทีมงานของบริษัท New เค ซี Life นั้นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และผมเชื่อมั่นใน New เค ซี Life เนื่องจากว่ามีสื่อที่เป็นตัวช่วยในการดำเนินธุรกิจครับ
นำโดยนายธนกร วัชระมงคล ประธานกรรมการ ได้ร่วมเซ็นสัญญามอบผลิตภัณฑ์ เอนไซม์ยูฟู้ด ให้บริษัท New เค ซี Life เป็นตัวแทนจำหน่ายในระบบเครือข่ายขายตรง ทั้งในและต่างประเทศ โดยใช้ช่องทางสื่อทีวีดาวเทียม หนังสือพิมพ์ และวิทยุ ส่งเสริมการตลาดแบบเต็มรูปแบบ คาดว่าจะทำยอดขายในสิ้นปีนี้ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
บริษัท New เค ซี Life ขอขอบคุณท่านประธานบริษัทยูฟู้ดครับ ที่ให้เกียรติและให้ความมั่นใจบริษัท New เค ซี Life เป็นผู้จัดจำหน่ายเอนไซม์ยูฟู้ดแต่เพียงผู้เดียวทั่วโลกนะครับ บริษัท New เค ซี Life ขอสัญญาว่าจะนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพไปสู่สมาชิกของเรา และผู้ที่สนใจที่รักสุขภาพทั่วโลกครับ เราบริษัท New เค ซี Life ขอสัญญาครับ
งานนี้มีคุณกายไพลินให้เกียรติร่วมเป็นสักขีพยานในฐานะผู้วางแผนด้านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วย สนใจเป็นส่วนหนึ่งเพื่อดูแลสุขภาพและเสริมรายได้ควบคู่กันไปกับบริษัท New เค ซี Life โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด เก้า เก้า
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียวนะ คือโลกทั้งใบเนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็ห้ามไม่ได้ด้วย เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีพัฒนาการใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องเก่าๆทำแบบเก่าๆ เชื่อไหมว่าคุณซวย ทำไมคิดเก่าๆทำเก่าๆมันต้องซวยอ่ะ คุณล้าหลังไง หลายคนนะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้ ที่ผมเคยเขาเรียกว่าสนทนามาด้วย ส่วนใหญ่ที่เจอนะ คุยแต่เรื่องความสำเร็จเก่าๆผ่านมาแล้วห้าปีสิบปี ความสำเร็จคุยแบบ ภูมิใจเหลือเกินตื้นตันใจเหลือเกินเขาเรียกยึดติดแต่ภาพเก่าๆที่ตัวเองเคยได้สัมผัสได้รับมา คนที่ไปยึดมั่นถือมั่นกับความสำเร็จเก่าๆแต่ปัจจุบันล้มเหลวไปแล้วนะ คุณก้าวไม่ข้ามตัวตนที่แท้จริง เห็นไหม เพราะมันจบไปแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วอย่าภาคภูมิใจกับความสำเร็จเก่าๆ ให้มันเลยเถิด จนคิดว่ามันเป็นปัจจุบัน ไอ้ที่พูดเนี่ยนะ หลายคนพูดถึงความสำเร็จเก่าๆ แต่ไปหลงระเริงว่ามันยังมีความเป็นปัจจุบันอยู่ มันไม่มีเหลืออีกเลยหายไปเกลี้ยง ไม่มีเหลือแม้แต่นิดเดียวเหลือไว้แต่ความล้มเหลว เพราะคุณไม่สำเร็จอีกแล้วไง ฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราต้องมาคิดเรื่องใหม่ๆ ทำใหม่ๆ แล้วเราจะรวย ความซวยก็จะหายไป เพราะเรื่องเก่าๆจบไปแล้วเอาคืนไม่ได้โลกมันเปลี่ยนแปลงมันมีพัฒนาการใหม่ๆมีรูปแบบรูปแบบการแข่งขันใหม่ๆ ไม่สามารถจะกลับหวนคืนสู่อดีต ไปได้ จงเก็บไว้ในความทรงจำเฉยๆอย่าไปคิดว่ามันเป็นปัจจุบันอยู่เลย ถ้าคุณคิดว่าความสำเร็จเก่าอย่างที่บอกอะยังเป็นปัจจุบันอยู่เลยคุณก้าวออกจากมันไม่ได้ เวลาคุณไปร่วมงานกับใครก็แล้วแต่นะ คุณยังยึดมั่นถือมั่นกับภาพในอดีต หรือบทบาทหรือยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต คุณก็ยากที่จะ ไปร่วมงานในเรื่องที่มันก็เรียกคิดใหม่ๆทำใหม่ๆได้ ต้องลืมมันไป มาเริ่มใหม่ๆ เอาความสำเร็จเก่าๆมาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็มาร่วมกันคิดแบบใหม่ๆทำใหม่ๆความรวยจะมาเยือนคุณไม่ยาก ที่มันยากเพราะว่าคุณลืมอดีตไม่ได้ไง พอมาเจอเรื่องใหม่ๆเจอแบบโอ้โหแบบคนรุ่นใหม่มันมาพูดบางทีมันพูดทำให้เราเสียหน้าเสียฟอร์ม ถ้าคำพูดของคนรุ่นใหม่ มันดีมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่มันดีกว่าเดิมอะ ที่จะนำพาให้เราและก็ทีมงานของเราไปก้าวสู่ความเป็นเลิศได้นะ ต้องเคารพและยอมรับโดยสดุดีไม่ต้องไปเสียหน้าเสียฟอร์มใช่ไหมไม่มีฟอร์มให้เสียอีกต่อไปแล้วเพราะคุณล้มเหลวไปเรียบร้อยแล้วไงมีแต่ความสำเร็จในอดีตปัจจุบันคุณล้มเหลวไปแล้วไงใช่ไหมฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีๆมันถึงจะค้นพบ เส้นทางรวยสายใหม่ ถ้าคุณไม่มีทางเขาเรียกว่าหลุดพ้น จากบ่วงกรรม เขาเรียกบ่วงกรรมในอดีตได้นะคุณไม่สามารถที่จะสร้างบุญในยุคใหม่ๆได้ เห็นไหมเพราะไปวนเวียนคนที่คิดเรื่องอดีตมากเกินไปนะไปยึดมั่นถือมั่นกับอดีตมากจนเกินกว่าเหตุ คุณจะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิมยากมากเลย ใช่ไหมแค่นั้นตรงรู้จักปลดปล่อยรู้จักปล่อยวางบ้าง พุทธเจ้าเนี่ยสอนดีนะผมอาจจะไม่แตกฉานในเรื่องธรรมะเท่าไหร่แหละถ้าทำไหมอะพอได้แหละใช่ไหม แต่ว่าก็พอรู้เรื่องบ้างแหละใช่ไหม สอนให้คนอย่ายึดมั่นถือมั่นจนเกินไปจงเดินสายกลางรู้จักปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองไปตามยุคตามสมัยที่มันควรจะเป็น แต่ในที่สุดต้องสร้างกรรมดี ผมคุยนะระดับผู้บริหารระดับผู้นำระดับต้นๆของเมืองไทยเนี่ยหลายคนเลยนะ หลังๆมาเนี่ยต้องยอมรับ คือผู้นำระดับภาคการเลย อดีตเคยสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่ปัจจุบัน